ค่ะ จะเจาะน้ำบาดาลซะหน่อย เจาะลงไปแล้ว ทีนี้ฝนตกมา บ่อพังเลยค่ะ ก็เลยต้องถม น่าสงสารน้องเขามากเลย วิลเลียมให้ อ่า ให้เงินทิปคนละร้อย เถ้าแก่เอามาส่งไว้แล้วก็ให้ลูกน้องทำ ดูสิน่าสงสารมากเลย ตัวมอมแมมหมดทั้งสองคนเลย เทียนวิลเลียมสงสารให้ไปคนละร้อย แล้วก็ให้เหล้าไปขวดนึง มากินก่อนก็ได้ละมากินซะก่อน
แม่มาเบิ่งสากแม่ มาเบิ่งโค้งข้างล่าง
บ่
นี่ยางมาเบิ่งซองนี่นี่ก็เห็นแล้วนี่
เดี๋ยวสิย่าง รถที่มาเจาะน้ำหนึ่งสอง สาม สี่คันเล็กๆ ตรงนี้สี่คันนั่นแหละ ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ กว่าจะได้เงินสามหมื่นดูดิ สี่คันละ คันที่ห้าดูดิ คันที่ห้า เห็นแล้วก็สงสารคนไทยแล้วเนาะทำงานกว่าจะได้ เงิน แล้วได้เป็นรายวันด้วยนะ ระวังร่วงลงไปเด้อ ระวังร่วงลงในหลุมนั้นเอาขึ้นไม่ได้ ดูนี่บ่อ โอ้เป็นโฮนลงไปเลย แจ็คเม็ดนี่ โอ้ยอย่าไปจ่อมันลงเถอะอย่าไปจ่อมันลงมันสิพัง มันสิพัง มันสิพังอย่าไปจ่อมันลง เอาหินลงตะกอนอย่าเพิ่งเอาลงอย่าเพิ่งเอาดินลงล่ะเอาหินลงตะกอน
เอาอยู่พวกเอง
อ๋อเอานี่ลงตะกอนมันจังสิย่างได้ติ
เอาเอา
นี่เอาหมองนี้ลงก็ได้บ่มันจังสิย่างได้นี่ นี่ หมองนี้ลงตะกอนให้มันได้ย่างได้ เออมันได้ขนหินได้ โอ้ยมึงดู ถมหิน ขุดแล้วก็ถม ขุดแล้วก็ถมว่ะ น่าสงสารมากเลยดูดิมอมแมมหมดเลยทั้งสองคน <laughs> ป๊าดมันบ่แม่นบ่อน้อยๆดินี่เนาะ ใส่หมดหินนี่ก็บ่หมดบ่หมดดอกนี่อย่านั่น
เมื่อเท่าเมื่อซุ่มนี้มันไหลออกมา
บ่บ่ เอาหินลงตะก่อนจังเอานั่นลงทีหลัง
อันนี้ลงนี่
ระวังตัวไหลลงหันเด้อล่ะ <laughs> เอาหินลง ตายเป็นบ่อสางลงเลย มันมันพัง มันพังโดนน้ำฝนลงมามันเลยพังก็เลยใช้ไม่ได้ต้องขุดบ่อใหม่น่าสงสารน้องเขามากเลย อืมคิดดิน ดินเละเต็มเลย ดีนะมีกองหินอยู่ตรงนี้กองหนึ่ง กองหินกองไอ้